การทานยาคุมกำเนิดอะค่ะ สมมติว่าถ้าเราทานเข้าไปแล้วมันจะทำให้มดลูกแห้งจนถึงขั้นตั้งครรภ์ไม่ได้ในอนาคตหรือเปล่าคะ
โอ้โหนี่ไปเอาความรู้นี้มาจากไหน สวัสดีครับไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเรกครั้งนี้ครับเรามาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาครับเรามีน้องๆนักศึกษาครับนักศึกษารุ่นใหม่ครับคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับนะครับหน้าตาใสๆทั้งนั้นครับน้องๆเขาก็มีปัญหารับคับอกคับใจเหมือนกันครับนานๆเราจึงออกมานอกสถานที่ห่างกรุงเทพมหานครสักทีนะครับมีน้องคนไหนครับอยากจะถามเป็นคนแรกครับ
อยากทราบว่าจำเป็นไหมครับที่ความรักกับเรื่องเซ็กส์ต้องเป็นเรื่องที่ควบคู่กันมาโดยตลอดครับ
เอาละครับคำตอบก็คือว่า มีไหมความรักที่ไม่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งทางกายคำตอบก็คือมีความรักของพ่อแม่กับลูกนะ นะครับต่อจากนั้นก็ความรักระหว่างพี่กับน้อง เพราะว่าเมื่อมันเกิดความรักขึ้นแล้วไม่ว่าจะชายต่อหญิงหญิงต่อหญิงหรือชายต่อชายนะครับในวัยรุ่นที่เรามีฮอร์โมนเพศไม่ว่าเพศชายหรือเพศหญิงยังรุนแรงขนาดนี้เนี่ยเมื่อมันอยู่ใกล้ชิดกันนะครับมันจะเกิดการเร้าอารมณ์นะครับคือหมายความว่าความรักมันนำไปสู่ความพิศวาสนะครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดพอดรักกันอยู่กลางสนามหญ้าคงไม่เป็นอะไร แต่ถ้าเกิดไปอยู่ในที่ที่ส่วนตัวส่วนตัวนะครับโดยลักษณะหรือสัญชาตญาณของมนุษย์แล้วเนี่ยมันจะต้องเกิดการปฏิสัมพันธ์นะครับมันจะเกิดการสัมผัสทางกายเราก็ต้องนั่งรู้ว่าไอ้ผิวกายของคนเราเนี่ยมันเป็นบริเวณที่ได้ส่งถ่ายสัมผัสได้ดีที่สุดแล้วเมื่อมันนำไปสู่แล้วเนี่ยคนวัยรุ่นทั้งหลายเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าอยากจะทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนี่เขาเรียกว่าสัญชาตญาณนะครับเป็นสัญชาตญาณซึ่งปฏิเสธได้ยากนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงหลายต่อหลายคนมักจะมาถามคุณหมอว่ารักเฉยๆไม่ต้องมีเพศสัมพันธ์ได้ไหมแต่งงานกับผู้ชายนะครับแต่งได้เหมือนกันนะครับถ้าผู้ชายคนนั้นหนึ่งวินาทีก่อนตายนะครับนะครับเพราะผู้ชายส่วนใหญ่เวลาเห็นผู้หญิงก็อยากจะมีความสัมพันธ์พวกนี้คำตอบก็คือว่าคงจะเป็นไปไม่ได้เพียงแต่ว่าเมื่อรักกันใหม่ๆเนี่ยมีกามอารมณ์แล้วเนี่ยอนาคตก็พยายามจะปรับเปลี่ยนความรักจากความรักแบบหนุ่มสาวไปเป็นความรักแบบเพื่อนมันก็จะยืนยาวขึ้นเพราะความรักเมื่อมีกามอารมณ์มาส่วนเกี่ยวข้องแล้วมันจะเกิดความหึงหวงไม่พออกพอใจซึ่งกันและกันแล้วก็เกิดปัญหาตามมาแต่ถามว่าเลี่ยงได้ไหมคงจะเลี่ยงยากตราบใดที่พระอาทิตย์ยังขึ้นทางทิศตะวันออกนะครับคนต่อไปดีไหมครับ
ถ้าผู้ชายมีแฟนหลายคนเนี่ยครับแล้วเขาต้องการให้เป็นอย่างนั้นตลอดไปเรื่อยๆอะครับ จะมีวิธีประคับประคองอย่างไรให้นานที่สุดอะครับ
อย่าเพิ่งลงนะครับยืนก่อนมีน้องๆผู้หญิงคนไหนเห็นด้วยกับชายหนุ่มท่านนี้ไหมครับถ้าใครเห็นด้วยนะครับยกมือทีครับ แสดงว่าโอกาสจะเป็นไปได้มันมากหรือน้อย มันก็น้อยอยู่แล้วเพราะผู้หญิงยุคใหม่ก็คงไม่ยอมคุณนะครับแต่ถามว่าทำไมผู้ชายถึงจะคิดแบบนั้นเชิญนั่งครับผู้ชายเนี่ยนะครับโดยสัญชาตญาณที่ธรรมชาติเขาให้มาเนี่ยเราจะต้องนั่งรู้ว่าผู้หญิงนั้นมีสำนวนว่าแก่ง่ายตายยากใช่ไหม ผู้ชายส่วนใหญ่จะแก่ยากหรือแก่ง่ายแก่ยากครับแต่ตายง่ายนะครับนะครับจะต้องรู้ว่าโดยหลักการการเจริญพันธุ์แล้วผู้ชายเนี่ยเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอตายง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าในสัตว์ทั้งหลายเนี่ยตัวผู้หรือตัวเมียเท่กันสวยกันตัวผู้ใช่ไหมครับตัวเมียเนี่ยสิงโตตัวเมียไม่ได้เรื่องเลยประกาศก็ตัวผู้สวยใช่ไหมครับเพราะทำไมครับเพราะมันหลอกให้ตัวเมียมาดูแล นะครับในธรรมชาติจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าตัวผู้ตัวนึงจะมีตัวเมียเต็มไปหมดเลยนะครับปัจจุบันเราก็คล้ายๆกันแล้วนะเข้ามาในมหาวิทยาลัยเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะหาทำยายากมีแต่ผู้หญิงเหมือนกันนะแม่ไม่รู้ผู้ชายไปไหนหมดเพราะฉะนั้นผู้ชายคนหนึ่งอาจจะต้องมีผู้หญิงใช้บริการหลายคนใช่ไหมเพราะมันไม่ค่อยจะมีนะฮะ ดีไหมไม่ดีนะครับคำตอบของน้องก็คือเป็นความฝันของผู้ชายซึ่งโอกาสจะเป็นจริงเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับและใครจะเลียนแบบหรือเปล่าก็คงไม่ใช่หน้าที่วิทยากรจะตอบนะครับตัวใครตัวมันแล้วกันคนต่อไปดีกว่า
ก็เคยได้ยินแต่ว่า เกิดช่วยตัวเองเนี่ยช่วยตัวเองนี่เป็นเป็นผลเสียต่อสุขภาพอะครับ
ครับ
แต่ว่าอยากถามว่าถ้าเราไม่ค่อยช่วยตัวเองเนี่ยมันจะเป็นผล
จะเป็นเสียเสียสุขภาพด้วยหรือเปล่าโอ้
ครับ
แหมนี่เขาเรียกว่าถามย้อนกลับเลยว่ามีคนพูดข่าวลือว่าช่วยตัวเองแล้วจะเสียสุขภาพนะครับซึ่งก็ต้องตอบว่าไม่จริงนะไม่จริงนะยกเว้นว่าช่วยตัวเองมากไป นะครับถ้าพอประมาณเนี่ยไม่เสียนะครับทีนี้ไอ้พวกน้อยไปล่ะ นะครับเราก็ต้องนั่งรู้จริงๆแล้วอะไรมากไปก็ไม่ดีอะไรน้อยไปก็ไม่ดีใช่ไหมครับถ้าเกิดว่า ไม่ไม่กระทำบ้างมันจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับผู้ชายแต่สำหรับผู้หญิงไม่เป็นไรนะครับผู้หญิงไม่กระทำบ้างไม่มีปัญหาใช้งานเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนใช้ นะครับผู้หญิงไม่มีปัญหาแต่ผู้ชายเนี่ย ธรรมชาติเขาก็บอกว่าของอะไรที่ไม่ใช้ย่อมจะเป็นไงครับ ย่อมจะเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาแหมน้องๆผู้หญิงพยักหน้ากันงึกงักเลยนะดีมากแสดงว่าเรียนหนังสือมาดีครับทฤษฎีอันนี้ใช้ได้นะครับทฤษฎีของชาญดาวินนะครับ ผู้ชายถ้าเกิดว่าน้องสามารถตื่นตอนเช้าถ้าตอนเช้าตื่นขึ้นมามีฮอร์โมนเพศชายเต็มเปี่ยมอวัยวะบางสิ่งบางอย่างมันจะตื่นเต้นมาตอนเช้าใช่ไหม ใช่นั่นก็คือการฝึกซ้อมด้วยตนเองฝึกซ้อมขยายทุกวัน นะทีนี้ถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นถึงคุณไม่ใช้งานมันก็ขยายได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเพศตื่นเช้าก็ปลุกเปียกปลุกเปียกไม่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 ปลุกมันตื่นขึ้นมาบ้างพอถึงตอนเวลาจะใช้จริงมันก็ปลุกเปียกไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับขนาดแต่ต่อมาเรามานั่งดูต่อว่าผู้ชายต่างกับผู้หญิงอีกนิดหนึ่งในเรื่องของของการเขาเรียกว่าอะไรนะปฏิสัมพันธ์กับตัวเองเนี่ยนะครับ ผู้ชายนั้นจะมีการสร้างตัวอสุจิอยู่ตลอดเวลานะตลอดเวลาไม่มีหยุดนะครับและเมื่อสร้างเสร็จแล้วมันก็จะไปเก็บที่แท้งเก็บนะครับซึ่งเป็นต่อมเก็บต่อมเก็บมันมีวันเต็มไหม มีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดก่อนจะเต็มมันต้องเอาของเก่าทิ้งใช่ไหมครับ นะของเก่าทิ้งก็มีได้สองสามอย่างหนึ่งมันกระตุ้นทำให้ผู้ชายเนี่ยอยากจะมีความสัมพันธ์มีปฏิสัมพันธ์กับตัวเองหรือกับใครก็ว่าเขาไปเถอะแล้วมันก็ออกไปรุ่นใหม่ก็เข้าได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าน้องไม่มีปฏิสัมพันธ์เลยไม่ว่ากับใครเนี่ยนะครับ บางคืนก็อาจจะ ฝันอะไรต่างๆที่มันวาบหวามและตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องไปซักชุดนอนด้วยตนเองนะครับไม่ให้ใครดูได้นั่นก็เป็นกระบวนการธรรมชาติที่จะกำจัดของเก่าออกไปพูดง่ายๆก็คือว่าถึงไม่ทำก็คงไม่เป็นอะไรถ้าเกิดว่ายังฟิตอยู่นะครับแต่ถ้ามันไม่ฟิตอยู่ก็ปลุกมันขึ้นมาฟิตบ้างนะโอเคครับคนต่อไปครับ
การทานยาคุมกำเนิดอะค่ะ สมมติว่าถ้าเราทานเข้าไปแล้วมันจะทำให้มดลูกแห้งจนถึงขั้นตั้งครรภ์ไม่ได้ในอนาคตหรือเปล่าคะ
โอ้โหนี่ไปเอาความรู้นี้มาจากไหนอย่าเพิ่งลงไปเอาความรู้นี้มาจากไหน
ก็เคย
เขาบอกว่า
เคยดูดาราที่เขาตั้งครรภ์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะเขาทานยาคุมมาก่อนหรือเปล่า
เออนี่เห็นไหมมันดีมากเลยนะพวกเราเชื่อดาราเคยมีหมอพูดบ้างไหม
ยังค่ะ
เออเห็นไหมเอาเชิญนั่งครับนี่แหละครับคุณผู้ชมประเทศเราบางครั้งบางคราไม่ใช่ว่าดาราไม่เก่งนะครับแต่บางครั้งบางคราคนที่ไม่ได้ไปเรียนมาใช่ไหมครับเวลาพูดแล้วเราไปเชื่อไปโดยที่ไม่เชื่อมืออาชีพเขาเนี่ยมันก็อันตรายใช่ไหมครับผมนึกถามว่าเคยมีหมอคนไหนบอกไหมว่ากินยาคุมกำเนิดแล้วมดลูกแห้ง ไม่มี เพราะกินยาคุมกำเนิดเนี่ยมดลูกไม่แห้งปัญหามันจึงมีอยู่ว่าถ้าเพื่อคุณกินยาคุมกำเนิดนานเกินไป ถูกไหมครับไม่กินตามแพทย์สั่งซื้อยากินเองไม่ปรึกษาหมอก่อนนี่คืออันตรายของประเทศไทยเรา เราชอบซื้อเองแล้วไม่เคยไปตรวจเลยว่าลูกเราเหี่ยวอยู่หรือเปล่า ไปกินยาเลยมันก็เหี่ยวไปแล้วทั้งนั้นที่ไม่ควรจะกินถูกไหมอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดคนที่สามารถกินยาเม็ดคุมกำเนิดได้กินในควบคุมของแพทย์แล้วเนี่ยไม่มีทางมดลูกเหี่ยวครับไม่มีทางรังไข่ฝ่อ นะครับโดยปกติแล้วยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยที่เราไปกินเนี่ยสำหรับสาวๆที่กินเนี่ยเราก็ไม่อยากจะกินกินแล้วอยากอ้วนไหม ไม่อยากอ้วนอยากอ้วนไหมไม่อยากอ้วนนะครับอยากมีประจำเดือนเยอะไหมก็ไม่อยากเยอะนะครับอยากปวดประจำเดือนไหมก็ไม่อยากเพราะฉะนั้นเขาต้องออกแบบยาเม็ดคุมกำเนิดที่มีปริมาณฮอร์โมนต่ำๆถูกไหมครับ นะเมื่อปริมาณฮอร์โมนของของของในแต่ละเม็ดมันต่ำเนี่ยเยื่อบุโพรงมดลูกที่ตอบสนองต่อฮอร์โมนเนี่ยมันก็จะบางใช่ไหมครับมันจะหนาไหมก็ต้องบางลงเมื่อบางลงมันก็มีเลือดประจำเดือนน้อยการมีเลือดประจำเดือนน้อยไม่ได้หมายความมดลูกแห้งมันคนละเรื่องกัน ถูกไหมครับมีประจำเดือนน้อยก็เพราะว่าฮอร์โมนต่ำๆเยื่อบุโพรงมดลูกมันเลยบางประจำเดือนก็มาน้อยมองในแง่ดีสิไม่ต้องเสียเลือดน่ะ น่าจะดีกว่านะเพราะนั่นเป็นข้อดีทางการแพทย์แต่ชาวบ้านเราชอบเข้าใจผิดๆว่าถ้ามีประจำเดือนน้อยมันจะไม่ดีของเสียมันจะไม่ออกนั่นเป็นความเชื่อผิดๆเก่าๆซึ่งก็แก้ยากเพราะคำถามนี้ตอบมาสามสิบปีแล้วก็ยังแก้ไม่ได้ นะครับก็คงจะต้องตอบกันต่อไปเพราะฉะนั้นเราจึงต้องนั่งเรียนรู้ว่าเราจะรู้จากความจริงเราจะรู้จากข่าวลือนะครับดังนั้นถ้าเกิดฟันธงไปก็คือกินยาคุมกำเนิดให้ตายมดลูกก็ไม่แห้ง
ค่ะอยากถามว่าผู้หญิงที่เมื่อมีเพศสัมพันธ์แล้วอะค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านรูปร่างยังไงบ้างคะนอกจากความอวบอึมอะค่ะ
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงนะ นะครับคิดว่าเปลี่ยนไหมครับ
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนยังไงครับหน้าตาสวยขึ้นปึ้งปังขึ้นสะโพกผายหน้าอกขยายใช่ไหมครับ
เปล่งปลั่งขึ้น ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับนั่งได้ มีไหมที่ผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์แล้วเหี่ยวหน้าเป็นอีกไม่ได้เรื่องเลยอะไรต่างๆโทรมไปเลยมีไหม มี ลองโดนข่มขืนทุกวันทุกวันสิโทรมไหม ใช่ไหมใช่เปล่าถ้าเกิดลองโดนโดนใครฉุดไปแล้วโดนข่มขืนทุกวันมีเพศสัมพันธ์ไหมครับมีใช่ไหมเหี่ยวไหมงั้นเหี่ยวเพราะฉะนั้นมันจะมีรูปร่างดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับว่าการมีความสัมพันธ์กันนั้นมันมีความสุขหรือเปล่านะครับก็ถึงบอกเนี่ยแต่งงานแล้วสามีคงดูแลดีถึงผิวพรรณมีน้ำมีนวลในเรื่องพวกนั้น เรื่องนั้นก็เพราะว่าถ้าเกิดเรามีเพศสัมพันธ์กันเพราะความรักเป็นการแสดงความรักระหว่างชายหญิงผู้หญิงรับรู้ได้ซึมซับได้ว่าผู้ชายมามีกิจกรรมแบบนั้นกับเราเพราะเขารักเรามีความสุขไหมครับ มีความสุขคืนนั้นนอนหลับฝันดีไหม นอนหลับฝันดีเพราะว่าเมื่อมีความสุขมันจะหลั่งสารแห่งความสุขที่เรียกว่าเอนโดรฟินออกมาพอเอนโดรฟินออกมามันก็หายปวดหายเมื่อยคืนนั้นนอนหลับฝันดี ผู้หญิงก็ต้องรู้ว่าการสร้างฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยการควบคุมทั้งหลายมันควบคุมจากต่อมใต้สมองซึ่งจะทำงานในตอนกลางคืนขณะนอนหลับสนิทเพราะนั้นเมื่อนอนหลับสนิทดีฝันดีเป็นประจำฮอร์โมนจะดีไหม ฮอร์โมนจะดีฮอร์โมนเพศหญิงก็ไปกระตุ้นหน้าอกหน้าอกก็ขยายสวยขึ้นใช่ไหมครับฮอร์โมนไปกระตุ้นผิวผิวก็เปล่งปลั่งขึ้นฮอร์โมนไปกระตุ้นมกมดลูกประจำเดือนอะไรต่างๆมันก็ดีฮอร์โมนก็ทำให้ลักษณะความเป็นผู้หญิงแสดงมากขึ้นความผู้หญิงแสดงมากขึ้นมีอะไรบ้างแก้มก็จะอิ่มเอิบใช่ไหมครับหน้าอกก็ขยายขึ้นสะโพกก็ผายพุงก็ออกนิดๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นดูแล้วมันมีน้ำมีนวลไหม มีก็เพราะเหตุนั้นนะครับเพราะนั้นถึงบอกว่าจะมีเนี่ยจะสวยไม่สวยมันขึ้นอยู่กับมีแล้วมีความสุขไหมถ้าแอบแอบซ่อนๆกลัวท้องกลัวติดเอดส์กลัวอะไรทั้งหลายโดนข่มขืนนั้นก็ไม่สวยนะครับแต่ถ้าเกิดมีแฟนที่น่ารักน่ารักมันก็สวยครับเพราะนั้นก็ต้องเลือกเอานะว่ามีความสัมพันธ์จะมีแล้วสวยหรือมีแล้วซวย นะครับโอเคครับเวลาก็ผ่านไปเร็วครับเวลาช่วงตอบคำถามพวกนี้นะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมคงจะรอรับชมครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ